สุดท้ายก็ประกาศอย่างเป็นทางการจากฮุนมาเน็ตแล้วนะครับว่าจะเริ่มขุดคลองฟูนันเตโชในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้แล้ว ซึ่งวันที่ ห้า สิงหาคมเนี่ยมันก็คือวันคล้ายวันเกิดของฮุนเซนอีกด้วย ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิม เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วย ส่วนสำหรับในคลิปนี้น้าก็จะมาเล่าถึงความคืบหน้าในการทำโครงการใหญ่บิ๊กเบิ้มของกัมพูชาที่ชื่อว่าการขุดคลองฟูนันเตโชนะครับหรือที่คนเขมรเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีในชื่อของคลองแพรกจิกสมเด็จเตโชนั่นเอง โดยโครงการนี้นะครับอยากจะบอกว่ามันเป็นโครงการใหญ่ที่สุดที่ทางกัมพูชากำลังจะทำเลยก็ว่าได้ เพราะจะเป็นการขุดคลองใหม่ทั้งหมดในระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และจะมีการสร้างถนนเลียบไปกับคลองด้วยนะครับ ซึ่งถนนที่เลียบไปกับคลองเนี่ยสามารถเดินทางเข้าหัวเมืองต่างๆได้แบบสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นอาสีหนุวิล พนมเปญหรือว่าจะเป็นเสียมเรียบ ก็จะมีถนนที่สามารถตัดออกไปตามหัวเมืองหลักๆใหญ่ๆของเขมรได้ ซึ่งมันก็มีการเปิดเผยว่าการขุดคลองในครั้งนี้เนี่ยจะเริ่มต้นในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับ แล้วจะเป็นการลงทุนจากจีนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามข่าวเก่าที่เคยมีการอัปเดตเอาไว้ในก่อนหน้านี้นะ เพียงแต่ประเด็นก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดก็มีการประกาศจากปากของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตลูกชายคนดีคนเดิมของฮุนเซน เขาได้ออกมายืนยันแล้วว่าคลองฟูนันเตโชเนี่ยจะเริ่มขุดกันในวันที่ ห้า เดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งวันที่ ห้า เดือนสิงหาคมเนี่ยถ้าถามว่าแล้วทำไมจะต้องเป็นวันนั้นด้วยล่ะ มันก็เพราะว่าวันที่ ห้า สิงหาคมมันก็คือวันเกิดของฮุนเซนนั่นเอง และในวันที่จะเริ่มขุดคลองเนี่ยก็จะมีการจัดงานแบบยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งก็เปรียบเหมือนกับเป็นการจัดงานวันเกิดไปในตัว แล้วส่วนเรื่องที่ว่าจะใช้เงินจากจีนในการขุดคลองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีการแก้ไขข้อมูลบางส่วนจากปากของนายฮุนมาเน็ตด้วยนะครับ เขาบอกว่ามันไม่ได้เรื่องจริงนะที่จะใช้เงินของจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจะมีกลุ่มทุนจากกัมพูชาเราเองนี่แหละร่วมหุ้นอยู่ด้วยประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะไม่ใช่จากชาวต่างชาติแบบล้วนๆ จะมาจากสถาบันสาธารณะสองแห่งที่จะลงทุนเพิ่ม ก็คือจากท่าเรือปกครองตนเองสีหนุวิล แล้วก็ท่าเรือปกครองตนเอง พนมเปญ ซึ่งก็จะรวมอยู่ใน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีหุ้นจากชาวต่างชาติที่รวมอยู่ใน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ด้วยเช่นกัน ก็ไม่มั่นใจกับการวัดเปอร์เซ็นต์ของฮุนมาเน็ตเขาเหมือนกันนะครับว่าจะนับว่าเป็นกลุ่มทุนจากกัมพูชา ห้าสิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมท่าเรือปกครองตนเองเสียนุวิวกับท่าเรือปกครองตนเองกรุงพนมเปญมันไม่นับเป็นกลุ่มทุนจากกัมพูชาอันนี้ก็งงๆกับตรรกะแกเหมือนกันนะโดยในฮุนมาเนตเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทในการลงทุนของกัมพูชาหลายๆแห่งจะมีบริษัทของรัฐแล้วก็จะมีบริษัทมหาชนที่มีท่าเรือปกครองตนเองสีหนุวิวและท่าเรือปกครองตนเองพนมเปญ ดังนั้นจึงถือว่าบริษัทกัมพูชาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในการทำโครงการครั้งนี้ ฮุนมาเนตแกก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะครับรวมถึงได้มีการเปิดเผยบริษัทที่จะรับโครงการในการทำคลองครั้งนี้ด้วยนั่นก็คือบริษัทจากจีนนั่นเองที่มีชื่อว่า China Road and Bridge Corporation ซึ่งในการที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการสยบข่าวลือหรือเปล่าว่าแกเนี่ยไปกู้เงินจากจีนมาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอามาขุดคลองในครั้งนี้ และถ้าหากมันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยมันก็ทำให้คะแนนเสียงของแกนั้นลดถอยลงมาเป็นอย่างมากเพราะณปัจจุบันนี้คนกัมพูชาเขาไม่อยากจะเป็นหนี้เป็นสินไปมากกว่านี้แล้ว ปัจจุบันนี้เนี่ยแค่โครงการทำสนามกีฬามรดกเดโชโครงการทำสนามบินนานาชาติเสียมเรียบหรือว่าจะเป็นโครงการทำทางด่วนเสียนุวิวอะไรประมาณนี้ก็เป็นหนี้จีนกันแบบไม่สามารถจะปลดหนี้ได้ในชาตินี้แล้วนะครับ ถ้าหากจะต้องไปกู้เงินจีนมาอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องมาทำคลองฟูนันเตโชเนี่ยรับรองว่าติดหนี้กันไปยาวๆจนชั่วลูกชั่วหลานก็ไม่ปานเลยนะก็เลยอาจจะมีการออกมาสยบข่าวลือว่ากู้เงินจีนแค่บางส่วนเท่านั้นแต่เป็นการลงทุนของกัมพูชาเอง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่าจะประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ตามหลังจากที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเริ่มขุดคลองฟูนันเตโชในวันที่ห้าของเดือนสิงหาคมแล้วก็จะมีหุ้นของคนกัมพูชาเองเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็จะมีคนกัมพูชาแห่แหนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดเราลองไปส่องความคิดเห็นบางส่วนของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้คอมเมนต์แรกก็บอกว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ดีมากๆของผู้นำคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดีแล้วนั่นเท่ากับว่ากัมพูชาเราจะเป็นคนดูแลโครงการทั้งหมดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบอกว่าเป็นบริษัทในเขมร ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยากจะรู้เหลือเกินว่ามีบริษัทอะไรบ้างหรือเป็นบริษัทที่มโนขึ้นมาเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่างงกับข่าวมากๆตอนแรกได้ยินข่าวว่าต้องกู้เงินจีน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านตอนนี้ดันมีบริษัทในกัมพูชาโผล่มาเป็นหุ้นซะอย่างนั้นมันเป็นไปได้ยังไงซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้นะครับก็มีทัวร์มาลงในทันทีนะมีคอมเมนต์ของคนเขมรมาตอบกลับด้วยนะครับเขาบอกว่าคุณเม้นอะไรได้โง่มากรัฐไม่เคยบอกนะว่าจะยืมเงินจากจีนมาลงทุนทำไมถึงไม่ตรวจสอบข่าวให้มันดีแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับอีกนะครับเขาบอกว่ารองนายกรวมถึงนายกก็ได้อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรายละเอียดเอาไว้หมดแล้วทำไมถึงไม่เชื่อเขาทีนี้เราวนกลับมาที่คอมเมนต์หลักกันต่อเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโครงการนี้รับสมัครคนงานหรือเปล่าผมอยากจะมีส่วนร่วมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดีใจสุดๆเริ่มขุดคลองในวันเกิดของคุณพ่อสมเด็จเตโช คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนใจแต่โครงการใหญ่ๆนั่นแหละทำไมถนนหนทางที่มันเป็นถนนสายหลักมีหลายๆเส้นไม่เคยคิดจะปรับปรุงและพัฒนาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดีใจสุดๆผมสนับสนุนการขุดคลองฟูนันเตโชในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือข่าวดีที่รอคอยอ่าก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สรุปคือแทบจะทุกคอมเมนต์ก็ออกมาสนับสนุนฮุนมาเน็ตแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสำหรับบางคอมเมนต์ที่ไม่สนับสนุนฮุนมาเน็ตก็โดนทัวร์เขมรลงกันเองซะอย่างนั้น ส่วนถ้าถามว่าแล้วนะล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะก็คิดว่ามันแหม่งๆอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับข่าวนี้นะถึงแม้ว่าจะเป็นการประกาศจากปากของฮุนมาเน็ตเองแต่จากที่เราตามข่าวกันมาในก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะทุกสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เชื่อถือได้หรือว่าเชื่อถือไม่ได้ก็รายงานข่าวเอาไว้เหมือนกันหมดนะครับว่าจะเป็นการกู้เงินจีนมาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ดีๆโผล่มาบอกว่าเป็นการใช้เงินจากบริษัทในกัมพูชา ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือมันฟังแล้วไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะบริษัทในกัมพูชาจะมีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็ไม่ได้บอกเอาไว้ด้วยนะครับว่ามีบริษัทอะไรบ้างแค่บอกว่าเป็นบริษัทเอกชนหลายๆบริษัท แล้วก็บอกว่าอีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังมีหุ้นที่เป็นของท่าเรือเสียโนวิลแล้วก็ท่าเรือพนมเปญอีกคือพอฟังข่าวดีๆแล้วเนี่ย เหมือนกับว่า ทางฮุนมาเน็ตจะสับขาหลอกว่าโครงการนี้เป็นของคนกัมพูชาแบบเบ็ดเสร็จเสียมากกว่านะครับแล้วก็ไม่ได้มีการบอกรายละเอียดเอาไว้ด้วยว่า ส่วนเงินที่ต้องกู้จากต่างชาติเนี่ยกู้มาจากประเทศอะไรและประเทศไหนที่เป็นคนให้กู้อันนี้ก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับแต่ถ้าให้นะเดาก็คงจะเป็นจากประเทศจีนนั่นแหละเพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นทางจีนเองที่ลงข่าวว่าประเทศจีนกำลังจะไปลงทุนขุดคลองฟูนันเตโชที่กัมพูชาอันนี้ก็เป็นข่าวจากจีนแล้วก็เป็นการยืนยันจาก ปากของกระทรวงการต่างประเทศของจีนเองด้วยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะว่ามันจะต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ๆยังไงเราที่เป็นคนไทยถึงแม้จะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องแต่ได้ข่าวว่าทางจีนน่าจะมีการจ้างช่างไทยนี่แหละบางส่วนแล้วก็รวมถึงวิศวะจากไทยไปเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่มันน่ากังวลก็คือแล้วทางเวียดนามเขาจะยอมให้ขุดคลองกันแบบง่ายๆหรอเพราะในตอนนี้เวียดนามก็กำลัง เดินเรื่องแบบเต็มที่ใส่เกียร์สี่กันเลยนะที่จะขัดขวางเรื่องนี้นะครับก็ควรจะต้องตามเกาะติดสถานการณ์กันต่อไป รับรองนะครับว่าในช่วงวันที่ห้าของเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยเรื่องนี้มันจะต้องเป็นประเด็นที่ร้อนชาปุดๆขึ้นมาในโลกโซเชียลอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นจากสื่อไทยสื่อกัมพูชาหรือว่าจะเป็นจากสื่อเวียดนามนะครับรับรองว่าข่าวนี้แทบจะทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยก็น่าจะให้ความสนใจกันเป็นพิเศษนะครับอ่าแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ